วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ พระศาสนาจักรคาทอลิกระลึกถึงพระมารดาแห่งภูเขาคาเมล นะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวคาเมลไลท์หรือสมาชิกของนักพรตทั้งชายและหญิงของคณะคาเมลไลท์ที่มีอยู่ในประเทศไทยเราอยู่พอสมควรมีฝ่ายชายอยู่หนึ่งแห่งนะครับ และฝ่ายหญิงก็คือมีอารามคาเมลที่กรุงเทพ อารามคาเมลที่นครสวรรค์ อารามคาเมลที่จันทบุรี แล้วก็อารามคาเมลที่สามพรานนะครับ เราก็ขอแสดงความยินดีกับคณะด้วย คือตั้งแต่ในยุคกลางแล้วความเชื่อที่ว่าพระแม่มารีแห่งภูเขาคาเมลนั้นมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวของวิญญาณในไฟชำระ และการชำระวิญญาณให้บริสุทธิ์นะครับ เรามักจะเห็นภาพวาดของพระมารดาแห่งภูเขาคาเมลก็คือเป็นรูปพระแม่อุ้มพระกุมารเยซูคริสต์และในมือถือสายจำพวก และห้อมล้อมด้วยทูตสวรรค์นะครับ และภายใต้รูปนั้นก็จะมีเปลวไฟ ดวงวิญญาณไฟชำระนะครับที่มาขอพึ่ง ฉะนั้นวันนี้แหละเราจึงจะพูดกันเรื่องถึงความเชื่อที่การสวมสายจำพวก และวิงวอนผ่านทางพระพระนางนะครับ มีคำถามที่ว่าทำไมพระแม่มารีจึงได้รับฉายา มานานทีเดียว ว่าขนานนามพระนางว่าพระมารดาแห่งภูเขาคาเมน ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระนางนั้นได้เป็นองค์อุปถัมภ์ของชาวคาเมลไลท์เป็นนักพรตนะครับ โดยเฉพาะนักพรตกลุ่มแรกที่ไปสร้างอารามและเจริญชีวิตอยู่บนภูเขาคาเมน ที่ แน่นอนก็คือที่นั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ที่นั่นเป็นที่ประกาศกเอลียา ได้ ทำอัศจรรย์ประลองยุทธกับพระเท็จเทียมคือพระบาอัลนะครับ ในช่วงนั้นกษัตริย์อาหับที่ได้นำศาสนาเท็จเทียมมา แล้วก็ได้ออกนอกลู่นอกทางชีวิตไป เชื่อนางเจสเบล ที่นำพระบาอัลมาเราได้ยินเรื่องนี้มามากมายทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้ว ประกาศกเอลียาก็ได้ พิสูจน์ให้เห็นพระเจ้าแท้จริงนั้นประทับอยู่ และประทับอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขาคาเมนนะครับโดยฉะนั้นโดยคณะนักบวชคณะคาเมลไลท์นั้นขึ้นไปตั้งอารามเมื่อปลายศตวรรษที่ สิบสอง และต้นศตวรรษที่ สิบสาม และเราก็มีสิ่งที่คำมั่นสัญญาที่พระแม่ได้ให้ไว้บนภูเขาคาเมนนะครับพระแม่มารีได้เชิญชวนได้มอบเสื้อจำพวกให้แก่ นักบุญซีมอนสต็อกนะครับและตรัสว่า ลูกที่รักจงเสื่อมสวมเสื้อจำพวก ในในที่มอบให้กับคณะนี้ซึ่งจะเป็นสิทธิพิเศษกับชาวคาเมลไลท์และใครๆก็ตามนะครับที่ได้สวมเสื้อสายจำพวกนี้ จะไม่มีวันที่จะตกในไฟนิรันดรนะครับหรือจะผ่านพ้นจากไฟชำระอย่างรวดเร็วทีเดียว ทำไมที่จะต้องสวดต่อพระแม่มารีแห่งภูเขาคาเมนณที่นั้นหมู่คณะ มีความเชื่อความศรัทธาอย่างสูงทีเดียวนะครับภาวนาด้วยความหวังในการ เสด็จมาของพระแม่มารีนำความรอด มายังมนุษยชาติก็คือ เป็นผู้ที่อุ้มครรภ์ของพระผู้ไถ่นั่นเองจุดศูนย์กลางก็คือพระผู้ไถ่ของเรานั้นพระเยซูคริสต์ได้บังเกิดอยู่ในครรภ์ของพระแม่มารีก็เปรียบประดุจพระแม่มารีนั้นเป็นผู้ที่ อุ้มเป็นผู้ที่อุ้มครรภ์พระผู้ไถ่ของเรานะครับและนำให้ความรอดมาสู่มนุษยชาติของเราทุกๆคนนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้เราฟังในวันนี้ความรักความที่สำคัญสุดนั้นไม่ใช่ว่าการที่เราจะไปสวรรค์นั้นเราจะไปแบบอัตโนมัตินะครับ การไปสวรรค์นั้นไม่มีหนทางลัดนอกจากว่าจะต้องผ่าน การไถ่กู้ของมนุษยชาติโดยไม้กางเขนและต้องผ่านทางพระเยซูคริสต์และจำเป็นจะต้องเจริญชีวิต ที่ สอดคล้องกับการเป็นศิษย์ของพระองค์นะครับ จุดประสงค์สำคัญที่สุดในการเจริญชีวิตนั่นก็คือต้องแสดงความรักความเมตตาต่อผู้อื่น และทั้งผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและผู้ที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เคราะห์ร้ายต่างๆนะครับเราจำเป็นจะต้อง อามีความสัมพันธ์มีความผูกพันมีจิตใจเอื้ออาทรเมตตานะครับความรักโดยปฏิบัติอย่างรูปธรรมและที่สำคัญเราก็ต้องรู้จักการให้อภัยผู้อื่นนะครับชีวิตในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบสักคนแต่ว่าด้วยความเชื่อและความศรัทธานั้นเราจะเปลี่ยนไปด้วยความหวังในอนาคตนะครับเราต้องรู้จักใช้มัทุรสวาจาต่อทุกคนเราต้องรู้จักพูดความจริงต้องสร้างความสัมพันธ์ดีต่อคุกต่อทุกๆคนมนุษยชาติและต่อชาวโลกนะครับ วันนี้เราน่าจะรำพึงสักเล็กน้อยถึงเรื่องราวแห่งสายจำพวกหรือว่าเสื้อจำพวกนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งพระหรรษทานของคณะนักพรตคาร์เมไลท์นะครับ เราอาจจะเรียกว่า สกาปูล่า ซึ่งเป็นสายจำพวกนั่นเองที่พระแม่มารีได้มอบให้และมอบคำมั่นสัญญาไว้ว่าใครก็ตามเมื่อสิ้นชีวิตลงไปแล้วในโลกนี้ โดยสวดภาวนาโดยที่สวมเสื้อจำพวกนี้นะครับก็จะไม่ได้รับโทษนิรันดรดังที่พ่อบอกไปแล้วและจะเป็นอิสระจากไฟชำระอย่างรวดเร็วและ เรื่องนี้เป็นความเชื่อและเป็นความนิยมสืบทอดกันมาต่อผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระแม่มารีนะครับ และ พ่อเองก็ต้องขอบคุณ คุณแม่อัญเจลานะครับที่นครสวรรค์อารามคาแมนได้ส่งสายจำพวกมาให้จำนวนหนึ่งจำนวนมากทีเดียวและพ่อก็ไปมอบให้กับ สัตบุรุษโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยที่ต้องการ ที่พึ่งทางใจนะครับที่มองเห็นได้นั่นก็คือการมอบสายจำพวกให้ทำให้ทุกคนดีใจและ ได้รับ บางคนรับสายจำพวกมาตั้งแต่เด็กเมื่อในขณะที่ตัวเองรับศีลเรียกว่า เป็นเครื่องหมายนะครับเราเรียกว่าศีลสง่านั่นก็คือการรื้อฟื้นศีลล้างบาปของเรารื้อฟื้นการรับศีลกำลังรื้อฟื้นศีลมหาสนิทรื้อฟื้นชีวิตคริสตชนนะครับเดี๋ยวนี้หลายวัดก็ ทั่วประเทศไทยเกือบจะไม่มีพิธี เรียกว่าการปฏิญาณตัวอย่างสง่านี้นะครับและในโอกาสนั้นก็จะมีการมอบสายจำพวกให้นะครับแต่วัดนักบุญเปโตรนั้นที่สัมพันธ์คุณน่าจะเป็นวัดเดียวที่ยังทำพิธีนี้อย่างสง่างามมากสำหรับทั้งนักเรียนหรือสัตบุรุษที่เข้ามารื้อฟื้นตัวเองและได้รับเสื้อจำพวกนะครับแม้แต่พระสันตะปาปานักบุญจอห์นพอลที่สองนะครับก็ตั้งแต่วัยหนุ่มตั้งแต่ กำลังต้องทำงานในเหมืองแร่ จากลัทธิคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆพระองค์มั่นใจมากในเกี่ยวกับเรื่องสายจำพวกนั้นจึงสวมใส่ไว้จนตลอดชีวิตจนกระทั่งได้ มรได้สวรรคตได้ เดินทางกลับไปสู่การพักผ่อนนิรันดรก็ยังสวมสายจำพวกอันนี้ไว้อยู่นะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่วันนี้อยากจะบอกให้ฟังว่า เราเฉลิมฉลองในวันนี้เราคิดถึงเรื่องนี้นะครับ ที่ พระศาสนาจักรได้ฉลองกันมาเป็นเวลาหลายศตวรรษทีเดียว วันนี้จากบทอ่านที่หนึ่งเราก็ฟังต่อไปนะครับ อิสยาห์บทที่เจ็ด ที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่ประกาศกได้เตือนกษัตริย์ อาหัสนะครับ อาหัสนี่เป็นกษัตริย์ที่ยูดาห์ที่จิตใจแข็งกระด้างมากนะครับ ที่ออกนอกลู่นอกทาง และในช่วงนั้น มีประเทศมหาอำนาจมากทีเดียว ก็คือเรื่องทางการทหาร อยู่ที่ประเทศอัสซีเรีย อยู่ที่ประเทศอียิปต์ และอยู่กับประเทศใกล้เคียง โดยเฉพาะอิสราเอลทางเหนือนั้น ก็ เป็นกษัตริย์ที่ที่เลวร้ายอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ได้ทุกคนต่างก็สะสมกำลังทหารเอาไว้ เพื่อที่จะ แข่งแย่งชิงดีอำนาจกัน ส่วนยูดาห์นั้นมีเมืองหลวงก็คือเจรูซาเล็ม เป็นเมืองหลวงเล็กๆ แล้วก็ จะถูกห้อมล้อม จะถูกโจมตีได้เสมอจากประเทศมหาอำนาจในสมัยนั้น โดยเฉพาะจากประเทศ อัสซีเรีย และจากอาณาจักรทางภาคเหนือนะครับ ที่จะมายึดครองเจรูซาเล็ม ที่จะเข้ามาบุกในอาณาจักรยูดาห์ แต่พระเจ้าได้ส่งประกาศกอิสยาห์เข้ามาเตือนกษัตริย์อาหัส แล้วก็บอกอาหัสว่า จะต้องมีความเชื่อและไว้ใจในพระเจ้า แม้ว่าเป็นเมืองเล็กนิดเดียว ไม่มีกองทหารใหญ่โตมากมาย แต่ก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า ซึ่งมีเครื่องหมายอะไรต่างๆมากมายทีเดียว ประกาศกอิสยาห์ก็บอกกับอาหัสเหมือนกัน ว่าให้ทูลขอเครื่องหมายจากพระเจ้าสิ แล้วพระเจ้าจะประทานเครื่องหมายนี้ให้ในการปกป้องคุ้มครอง แต่อาหัสเขามีแผนไว้ในใจแล้ว เขาก็ทำตัวเป็นเนียนๆ เขาก็จะบอกกับประกาศกอิสยาห์ว่า อ๋อไม่เป็นไรอย่าไปรบกวนพระเจ้าเลย อะไรต่างๆนานา คล้ายๆว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เย็นชามากทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้แสดงออกความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้านะครับ อาหัสจึงบอกว่าในเรื่องนี้แม้ท่านไม่ขอเครื่องหมายนะ แต่พระเจ้าจะประทานเครื่องหมายก็คือจะให้มีผู้หนึ่งที่บังเกิดจากพระนาง เอ่อ เกิดจากสาวพรหมจารี นั่นก็คือเป็นการทำนายครั้งแรกเกี่ยวกับบังการบังเกิดมาของพระผู้ไถ่นะครับ อันนี้เตือนกษัตริย์อาหัสแล้ว และก็เป็นการอยากจะพูดว่าพระเจ้าประทับอยู่กับท่ามกลางเราเสมอ ซึ่งอาหัสนั้นก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อหรือไว้วางใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อาหัสกลับไปพึ่ง ทหารของอียิปต์เพื่อที่จะมาสู้รบกับอัสซีเรียและอาณาจักรทางภาคเหนือนี่แหละครับจึงเกิดหายนะอย่างใหญ่หลวงทีเดียวกับเยรูซาเล็มเกิดหายนะกับอาณาจักรยูดาห์เพราะความไม่เชื่อความที่ไม่ไว้วางใจต่อพระเจ้าเลยนี่แหละวันนี้เป็นบทเรียนสำหรับเราเราต้องตั้งคำถามสำหรับตัวเราเองด้วยเรามีประสบการณ์มากมายทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรานึกถึงวันที่เรา ระลึกถึงพระแม่แห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันนะครับตอนนั้น กองทัพของออตโตมันกำลังจะบุกที่ ยุโรปนะครับจะเข้ามาแล้วมาถึงที่นครรัฐวาติกันในสมัยนั้นนะครับพระสันตะปาปีโอที่ห้า ก็มีวิถีทางเดียวเท่านั้นก็คือไว้ใจในพระเจ้า สวดภาวนาวรของพระเจ้าแล้วสวดสายประคำนี้เองสายประคำจึงเป็นอาวุธที่เรียบง่ายที่สุดแต่เรียกว่ามีอานุภาพมากที่สุดในการต่อสู้กับซาตานหรือปีศาจทั้งหลายทั้งปวงในครั้งนั้นเราไม่สามารถที่จะสู้รบอะไรกับใครได้แต่พระสันตะปาปีโอที่ห้านะครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั้นก็ได้ เรียกว่าวิงวอน รณรงค์ให้สวดสายประคำวอนขอพระแม่มามารีให้วางใจในพระเจ้าอย่างสูงส่งแล้วที่สุดแล้วกองทัพที่มโหฬารยิ่งใหญ่ของออตโตมันก็ได้พังสลายไปนะครับกองทัพเรือแม้มีกำลังมากมายก็เกิดเรียกว่าในสมรภูมิรบที่เลปันโตก็ล่มสลายไปก็ฉันใดฉันนั้นเลยนะครับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ก็จะมีเช่นนี้ตลอดเวลาฉะนั้นหัวข้อคิดที่สำคัญในวันนี้ก็คือในชีวิตเรานั้นแม้ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีเรียกว่าต้นทุนชีวิตสูงไม่มีอำนาจไม่มีอะไรต่างๆแต่ว่าบุคคลที่ต่ำต้อยที่วางใจในพระเจ้านั่นแหละก็คือเป็นอาวุธพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราอย่างที่เป็นมหัศจรรย์ ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับแล้วพระเจ้าก็ทำอัศจรรย์อันนี้ให้กับประชาชนชาวยิวได้เห็นมากมายทีเดียวแต่เขาก็ไม่เชื่อแต่เขาก็ไม่ฟังเราเองต้องรื้อฟื้นเหมือนกันว่าสถานการณ์ในปัจจุบันชีวิตของเราเป็นอย่างไรถ้าเราประสบกับภัยพิบัติต่างๆเรามองเห็นมองไม่เห็นทางออกในชีวิตเลยเราได้เห็นอะไรบ้างเราก็มักจะแสวงหา สิ่งต่างๆด้วยตัวเราเองเราก็พยายามที่จะดิ้นรนโดยคิดว่ากำลังของเราเพียงพอเราไปพึ่งคนนู้นคนนี้ไปพึ่งสิ่งที่ไร้สาระมากมายทีเดียวนะครับแต่ว่าเราลืมไปผู้ทรงมหิทธานุภาพผู้ทรงสรรพานุภาพนั้นก็คือพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพผู้เดียวที่พระองค์ทรงล่วงรู้และพระองค์สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราได้เพียงแต่เราหนึ่งเชื่อและวางใจด้วยความหวังก็เพียงเท่านี้เองนะครับในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้พ่อภาวนาวิงวอนขอพระแม่แห่งภูเขาคาเมลทำให้เรารื้อฟื้นฟื้นฟูความเชื่อและความหวังในชีวิตของเราชีวิตเราจะปลอดภัยจากไฟนรกชีวิตเราจะปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับวันนี้ขอพระเจ้าได้เป็นกำลังให้กับโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยทุกคนนะครับคนที่กำลังท้อแท้ใจคนที่กำลังอ่อนกำลังคนที่กำลังหดหู่หัวใจคนที่กำลังสับสนในชีวิตขอพระเจ้าได้เปิดทางให้เห็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณนะครับโดยที่เราขอพระแม่มารีให้เรามีความเชื่อมากยิ่งขึ้นพ่อภาวนาสำหรับ บุคคลที่กำลังต้องการคำภาวนากำลัง ถูกท้าทายในเรื่องความเชื่อถูกท้าทายว่าในเรื่องความไว้วางใจต่อพระเจ้าเราถูกปีศาจมาชักนำเราไปในทางที่ผิดมากมายทีเดียวในชีวิตแต่ขณะเดียวกันเรามั่นใจในพระเจ้านะครับหลังจากที่เราเองก็มีประสบการณ์หลายคนมีประสบการณ์ที่ผ่านมาพระเจ้าคุ้มครองเราตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น ขอพระเจ้าได้ประทานพรกับคณะ นักนักพรตคาเมไลท์ทุกคนนะครับและขอพระเจ้าได้โปรดประทานพรสำหรับผู้ที่ มีนามชื่อนักบุญพระแม่แห่งภูเขาคาแมนเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับและพ่อภาวนา สำหรับ คนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ภาวนามิสาสุขสำราญแด่ คุณอันนา วิภากิจบำรุงนะครับ ที่ได้ขอคำภาวนาเป็นพิเศษมาในวันนี้และนอกนั้นสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับและโดยเฉพาะคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ใน สังฆมณฑลกรุงเทพของเราก็มีคุณพ่อพลาพลหรือพ่อตี แล้วก็มีคุณพ่อ ประยุทธ์ศรีเจริญนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็ขอพระเจ้าได้อวยพรทุกคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนกรกฎาคมทุกคนนะครับในช่วงนี้สักการสถานของเราก็กำลังดำเนินการทั้งซ่อมแซมทั้งบูรณะทั้งทำหลังคากันฝนให้เรียบร้อย และยังจะเริ่มทำพิพิธภัณฑ์ใหม่ที่ถูกทำลายไปนะครับก็ขอกำลังใจขอการสนับสนุนจากพี่น้องด้วยโดยให้ คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงได้อวยพรพี่น้องทุกคนขอพระเจ้าประทานพรเนี่ยอาเมน